เปลี่ยนโฉมร้านยาของคุณให้ดูทันสมัยได้ด้วยสิ่งนี้ ทุกวันนี้ร้านขายยาหลาย ๆ ร้านโบรชัวร์หน้าเคาน์เตอร์เต็มไปหมด ทั้งข่าวสาร ทั้งสาระน่ารู้ โปรโมชั่น ป้ายต่าง ๆ แต่ความจริงคือคนไข้ที่มาซื้อยา แทบไม่ได้หยิบไปอ่านเลย สุดท้ายร้านดูรก ข้อมูลก็สื่อสารไม่ถึงลูกค้า ลองเปลี่ยนมาใช้ป้ายโฆษณาอัจฉริยะ Easy Print รุ่น ELD-10 ตัวนี้จะช่วยร้านของคุณให้ดูมืออาชีพและน่าเชื่อถือขึ้นได้ทันที เพราะคุณสามารถแสดงข้อมูลสำคัญแบบ Real-Time ได้ในจอเดียว เช่น วิธีใช้ยา คำเตือนผู้แพ้ยา โปรโมชั่นต่างๆ คำแนะนำสุขภาพรายวันและโบรชัวร์เปลี่ยนความรกให้ดูมืออาชีพได้ในเครื่องเดียว และรุ่นนี้ใช้งานง่ายมากค่ะ แค่เสียบปลั๊กไว้ ซิงก์รูปและวิดีโอขึ้นจอก็ใช้งานได้ทันที ภาพคมชัด 800 คูณ 1280 พิกเซล จอ IPS LCD มุมมองกว้าง 180 องศา เห็นชัดทุกมุมร้าน จะใส่รูปภาพหรือวิดีโอก็ได้ ใส่สูงสุดได้ 30 คลิปเลย ที่สำคัญ ราคาพิเศษเพียง 4,490 บาทเท่านั้นจากราคาปกติ 5,490 บาท ปีใหม่นี้ถ้าร้านขายยาของคุณยังไม่มีป้ายโฆษณาอัจฉริยะแบบนี้ แนะนำเลย Easy Print ELD-10 และถ้าคุณอยากได้รุ่นที่พิเศษขึ้น เราก็มีให้เลือกอีกนะคะ ELD-10 Plus รุ่นมีแบตเตอรี่ ELD-10 Pro รุ่นมีแบตเตอรี่มีเสียง Easy Print มีทีม support คอยดูแลหลังการขายทุกวัน 9 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาสนใจสินค้า ทักมาได้เลย